เดี๋ยวข้าวตอกระยะในขยศาสตร์จะมีข้าวเม่าถั่วงาข้าวตอก
เขาตอก โอเค ใส่แล้วแม่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็จนอยากเขาแตกอ่ะ
กายศาสตร์ต้องใช้งานนี้เหรอครับแม่
ใช่ใช่ใช้ใช้ข้าวตอกด้วยเราใช้ที่ใส่ดอกไม้ด้วย
ใช้ เขาใช้ แล้วทำไมต้องเป็นกายศาสตร์ด้วยครับแม่
นะ
กายเฮ้ย
ก็ ก็ป้าก็ไม่ได้ถามบรรพบุรุษเนาะ
เลยมาแม่แม่พัก มาถึงงานก็ช่วยงานก่อนเลยตอนนี้เราทำกระยาสารทด้วยการคั่วข้าวอะไรนะข้าวข้าวเม่าก่อน
หม้อ ข้าวเม่าให้เป็ดให้พองเขาเรียกล้างข้าวเม่า
ลางข้าวเม่าให้พองขึ้นใช้ได้ยังใช้ได้ยัง
ได้จ้ะ
อ๋อพอควันขึ้นก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยว
อ้าว
เอาข้าวเม่าเสร็จแล้วเอาอะไรต่อ
เดี๋ยวข้าวตอกระยะในขยศาสตร์จะมีข้าวเม่าถั่วงาข้าวตอก
เขาตอก โอเค ใส่แล้วแม่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็จนอยากเขาแตกอ่ะ
กายศาสตร์ต้องใช้งานนี้เหรอครับแม่
ใช่ใช่ใช้ใช้ข้าวตอกด้วยเราใช้ที่ใส่ดอกไม้ด้วย
ใช้ เขาใช้ แล้วทำไมต้องเป็นกายศาสตร์ด้วยครับแม่
นะ ก็
เฮ้ย
ก็ป้าก็ไม่ได้ถามบรรพบุรุษเนาะ
แม่มันตอกมันกระเด็นหมดแล้วทำไงต่อ
อันนี้นะเอาสิคนคนดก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 
ไม่แล้วมันหกหมดแล้วอะ
ดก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 เอากิน
แล้วเราต้องทำยังไงแม่
เอา ฟันก่อน
มันไม่เหลือแล้วคือเขาตอกอารมณ์เหมือนป๊อปคอร์นนะครับพอมันร้อนเนี่ยมันก็แตกปูป้าปูป้าหมดเลยอ่าต่อทำต่อไปเรื่อยใช่ไหมครับเอาใหม่มามามาผมรู้ทางแล้ว
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก่อนเดี๋ยวก่อน คั่วไปเรื่อยๆ โบราณเขาว่านะเขาจะใช้คนเขาจะบอกว่า
แม่
ให้มาทดสอบคั่วข้าวตอกถ้าคนไหนคั่วแตกดีอ่ะ
ครับ
คนนั้นจะมีบุตรดก
คนนั้นจะมีลูกดกอันนี้ผมโอ้โหนี่แป๊บเดียวแตกแล้วเนี่ยเอามาแม่แตกดีแล้วทำไงต่อแม่ทำไงต่อ
นี่ เอ้าฝาฝาอยู่ไหนเดี๋ยวหม้อบี
กลัวมันร้อน เดี๋ยวพอยังเขาตอกพอยังครับ
เนี่ย ขาวแล้วยัง
เอาอีกเขาตอกแตกเขาว่าลูกจะดกแม่บอกแม่จ๋า ฝากถามต่อก่อน <laughs> กลัวลูกจะดกเยอะเกินไป เมื่อกี้เสร็จจากคั่วข้าวตอกแล้วตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนไปอีกกระทะหนึ่งนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวกับแบะแซอ่านี่กวนน้ำตาลเข้ากับกะทิแล้วเพณียายดอกไม้เนี่ยครับแม่แม่เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเหรอครับ
อ่ะ คน คนคนเขาจะเอาเตา ตาลมะพร้าว กับไอ้ดอกไม้ แมนค่ะภาษาลาวเขาออกเสียงว่ายายดอกไม้
ยายนะฮะ
ยายแต่ที่นี่
อ๋อไม่ใช่ยายตายายปู่ย่าไม่ใช่
บอแมนค่ะที่นี่คนไทยฟังก็ไปไปพูดว่ายายแต่ที่จริงแล้วยายดอกไม้
แต่ที่ ที่ถูกต้องต้องพูดว่า
ยายดอกไม้ค่ะ
ยายดอกไม้
แมนค่ะ
ซึ่งแปลว่าอะไรแม่ภาษาลาวเวียง
แปลว่า ยายดอกไม้นี่เหมือนว่าเขาโปรยลงไปกระจายลงไปยังสี่ค่ะ
โปรยหรือกระจายใหญ่แปลว่า
จ้า แม่นค่ะโปรยลงไปหรือกระจายลงไปในบาตรจั่งซี้
โปรย อ๋อ
คนไทยเพิ่นออกเสียงบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่า
อ่า
ยายดอกไม้
อ๋องานชื่อยายดอกไม้
จ้ะ
คนทั่วไปเนี่ยก็นึกว่าเป็นงานสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่แต่จริงๆแล้วชื่อยายดอกไม้แปลว่าโปรยดอกไม้ลงไปในบาตร
แม่นค่ะ ค่ะ จ้ะเขาผสม แม่นค่ะ
สาวๆมางานได้
ได้เด็กน้อยก็มาได้สาวก็มาได้
อ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่มาได้หมดค่ะ
ก็คืองานใส่บาตรดอกไม้ช่วงเข้าพรรษา
แม่นแล้วค่ะ
ทำไมต้องเป็นดอกไม้ด้วยแม่
อ๋อ ดอกไม้ เพราะว่า อ่า มีประวัตินายสุมาณะมะละการ ชาวเมืองราชคฤห์มีหน้าที่เอาดอกมะลิเนี่ยไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร ระหว่างทางก็มาเจอพระพุทธเจ้า
อ๋อ
เพิ่นออกบิณฑบาต
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอาละมื้อเนี้ยเอาดอกไม้นี่แหละใส่ พอใส่ไปแล้วก็กลายเป็นซุ้ม เป็นซุ้มดอกไม้อะค่ะเอ่อ
อ่า
พระเจ้าพิมพิสารก็เลย เอ่อ ประทานของให้ใน สุมาณะอะค่ะ
ครับ
มีช้าง มีม้า มีเครื่องประดับ
อ๋อเข้าใจแล้วแม่ก็คือแบบเรื่องเล่าแบบแบบเป็น
ค่ะ
ตำนานชาดกตั้งแต่สมัยพระพุทธพุทธกาลเนาะที่แบบว่าเอาดอกไม้เนี่ยนายสุมาณะเอาดอกไม้ไปถวายพระพุทธเจ้า
พุทธกาลค่ะ ถวายค่ะ แม่น แม่นค่ะ
แล้วก็เป็นได้ความดีความชอบได้ของบรรณาการมากมาย
แม่นแม่น ค่ะ
ชาวบ้านคนอื่นก็เลยแบบ ทำตามนายสุมาณะบ้าง
จะจะ ค่ะจะจะ
อยากจะเอาดอกไม้ไป ใหญ่
ได้
ไปโปรยไปใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าประเพณียายดอกไม้ก็มีที่มาจากตรงนั้น
ค่ะก็เลยมี ตรงนี้ค่ะ